สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดและก็จะเป็นการพรีวิวสาวไทยเราในเกมวันนี้ครับจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นแมตช์ห้าดาวมากๆเพราะว่าทางจีนเองเขาก็มีโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่รวมถึงตั๋วการแข่งขันตั๋วการเข้าชมทางสื่อจีนเนี่ยออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามีวงในมีวงลับออกมาว่าตั๋วเข้าชมการแข่งขันคู่ระหว่างของจีนและก็คู่ของไทยเจอกับโปแลนด์นั้นขายไปได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนตั๋วทั้งหมดนะครับและการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้นไปด้วยความรู้สึกเข้มแข็งโดยก็น่าจะสนุกสมควรกับการที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเนี่ยรอคอยกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้และล่าสุดครับทางฝากฝั่งของโค้ชอ๊อดเองก็ได้ออกมาเผยถึงสามข้อจุดเด่นสามข้อความพร้อมของสาวไทยเราที่ถ้าเกิดทำได้ทุกข้อนะโอกาสที่จะชนะโปแลนด์มันก็มีสูงเช่นเดียวกันครับโดยทางโค้ชอ๊อดเนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าได้มีการวางแผนว่าจะฝึกซ้อมรูปแบบไหนซึ่งวันนี้ก็มีเวลาจำนวนจำกัดในการซ้อมสนามจริงประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งและสาวไทยเราทุกคนก็ตั้งใจมากๆในเรื่องของการควบคุมบอลการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟและระบบการเล่นเป็นทีมที่เราจะเน้นเป็นพิเศษเท่าที่ผมมองจากคลิปในการซ้อมเนี่ยผมคิดว่าบอลเร็วเนี่ยแหละครับคือจุด key สำคัญเลยที่เราจะใช้โจมตีเกมรับของโปแลนด์เพราะว่าจะให้เราใช้บอลหัวเสาไปตีกับโปแลนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผู้เล่นโปแลนด์นั้นสูงใหญ่กันทุกคนแล้วจุดตบจุดบล็อกของพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าเราประมาณสิบเซนได้ซึ่งโค้ชอ๊อดเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทุกคนทำได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็มีความสุขกับการซ้อมพร้อมที่จะแข่งขันแล้วโดยเฉพาะน้องๆรุ่นเยาวชนที่เพิ่งติดมาหรือว่าน้องๆที่อายุน้อยเนี่ยอย่างน้องเฟิร์นเอยน้องยูฟ่าเอยเนี่ยก็ตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างดีนะครับทำงานร่วมกันได้ดีเข้าขากันมากๆรวมทั้งทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็มีการทำเวิร์กช็อปกันเป็นกลุ่มๆนะครับทั้งเซตเตอร์หัวเสาบอลเร็วสุดท้ายเนี่ยก็มาสรุปรวมกันว่าจะปรับตรงไหนบ้างจะแก้ตรงไหนบ้างซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้ดีครับการฝึกซ้อมวันนี้ก็เลยมีประสิทธิภาพอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชอ๊อตอัปเดตออกมานะครับส่วนในเรื่องสุขภาพร่างกายของสาวไทยเราทุกคนนะที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวว่าไม่ฟิตบ้างมีอาการบาดเจ็บบ้างซึ่งโค้ชอ๊อตก็ออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าตอนนี้เรื่องสุขภาพของทุกคนเนี่ยดีขึ้นมากๆการเจ็บป่วยไม่มีครับแต่ก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของการรับประทานอาหารนะเพราะว่าต้องกินอาหารให้เต็มที่เตรียมพร้อมเพื่อที่จะแข่งขันเจอกับโปแลนด์ซึ่งก็ได้มีการประสานกับสถานทูตปักกิ่งที่เป็นของไทยเรานะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเตรียมอาหารไทยมาให้ก่อนที่จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ด้วยก็เลยเป็นเรื่องราวที่ดีครับที่การแข่งขันเนชั่นลีกปีนี้เนี่ยเรามีความพร้อมทุกด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมทีมเรื่องของทีมงานสตาฟเรื่องของโค้ชอ๊อตหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาหารการกินหรือว่าการเดินทางเนี่ยเราจัดหนักทุกอย่างเลยนะครับมีระบบชัดเจนมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนว่า วันนี้เราจะเล่นแบบไหนวันนี้จะซ้อมแบบไหนวันนี้เราจะเดินทางตอนไหนมันก็เลยเหมาะเจาะและก็เหมือนลงล็อกลงตัวไปทุกอย่างกับการแข่งขันเนชั่นลีกรอบนี้ซึ่งดูแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการแข่งขันของสาวไทยเรานะครับถ้าเกิดทุกอย่างนอกสนามพร้อมเนี่ยในสนามก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับคือเล่นในเต็มที่เล่นด้วยความอยากที่จะชนะชาติจากยุโรปอย่างโปแลนด์ที่จบด้วยอันดับสามของเนชั่นลีกเมื่อปีที่แล้วโดยสถิติก่อนการแข่งขันระหว่างไทยเจอกับโปแลนด์ครับเรียกง่ายว่าเราเนี่ยชนะน้อยกว่าเยอะมากเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยสิบหกครั้งนะครับไทยเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ไปได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปแลนด์เนี่ยชนะเราไปทั้งหมดเนี่ยสิบสองครั้งคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็ไปแพ้โปแลนด์สามต่อศูนย์เซตแต่ว่าในปีก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ได้สามต่อสองเซตเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดแมตช์ไหนที่เราชนะนะครับสถิติก็ได้มีการชี้ชัดออกมาว่าถ้าเราจะชนะโปแลนด์จริงๆเราก็จะชนะด้วยสกอร์สามต่อสองเพียงสกอร์เดียวไม่มีสกอร์อื่นมาปะปนอยู่ด้วยเลยคือไล่ตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่เราชนะเกมแรกนะครับก็เราชนะไปสามต่อสองหลังจากนั้นปี สองพันเก้า เนี่ยเราชนะได้อีกสามต่อสองครับจนมาเจอกันอีกรอบหนึ่งปี สองพันสิบเก้า เราก็ชนะโปแลนด์ได้อีกสามต่อสองเซตคือสกอร์เดียวกันหมดเลยนะครับแล้วอีกสี่ปีถัดมาปียี่สิบเอ็ดบ้างยี่สิบสองบ้างยี่สิบสามบ้างเนี่ยเราก็แพ้โปแลนด์และก็กลับมาพลิกชนะอีกรอบหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่ชนะไปสามต่อสองเซตเหมือนเดิมนี่แหละครับมันก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางโปแลนด์เขาเลยมั่นใจว่าถ้าเกิดจะแพ้เนี่ยมันก็แพ้ สามสอง แต่ถ้าเกิดชนะเขาชนะขาดไปเลยนะครับ สามศูนย์ ไม่มี สามหนึ่ง นะ สามหนึ่ง ไม่ค่อยเห็นแต่ว่ารอบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับการเตรียมทีมของเราเตรียมทีมมาดีมากนะครับดีกว่าหลายต่อหลายชาติโดยเฉพาะชาติอย่างโปแลนด์เนี่ยโค้ชของโปแลนด์เองครับอย่างสเตฟานโน ลาวารินีก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของลูกทีมเขาเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปวดหัวหัวจะปวดเหลือเกินเพราะว่าลูกทีมเนี่ยโอ้โหถอนตัวกันไปเยอะมากแล้วก็ขาดตัวหลักไป สี่ห้า คนสำหรับโปแลนด์เองนี่คือโค้ชโปแลนด์ออกมาพูดนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขายังขาดกำลังหลักจากปีที่แล้วอย่างโจอาน่า วอลลอสกัปตันทีมครับหรือว่านาตาเลียเมตริสคลาวเดียอาลากิเยสกาสองตัวตบที่โดดเด่นรวมไปถึงมาเรียสเตนเซลครับตัวรับอิสระนี่ก็คือผู้เล่นที่เขาขาดอยู่ในตอนนี้ซึ่งผู้เล่นบางรายเนี่ยก็มีการแจ้งว่าไม่พร้อมที่จะลงเล่นในฤดูกาลนี้บางคนก็ไม่สามารถมาร่วมแข่งขันได้ด้วยเหตุผลส่วนตัวหรือว่าบางคนเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพโค้ชโปแลนด์ก็เลยตัดสินใจไม่เรียกมาและก็ส่งผู้เล่นชุดใหม่ส่งผู้เล่นดาวรุ่งหน้าใหม่เนี่ยมาลงแข่งขันแทนซึ่งเขาก็บอกว่าพร้อมที่จะแข่งขันนะแต่ว่าไม่พร้อมสำหรับปีนี้แต่ไปพร้อมสำหรับปีหน้า นี่คือผู้เล่นโปแลนด์ความพร้อมของทีมชาติโปแลนด์ที่สาวไทยเรามีโอกาสที่จะพลิกชนะได้และโค้ชชาวอิตาลีรายนี้ครับก็ยังออกมาเปิดเผยว่าเพิ่งจะรวมตัวกันครบทั้งหมดเลยนะสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองก็เป็นความไม่พร้อมเท่าไหร่ของทีมชาติโปแลนด์นะครับที่ขาดตัวหลักเยอะมากแต่ตัวหลักๆของเขาที่ได้รางวัลในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ยังติดมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ติดมาเลยนะก็มีคอนเนลุกเอยสตีเซียกเอยที่เป็นผู้เล่นโดดเด่นการันตีทำแต้มเป็นกอบเป็นกำในการเจอกับสาวไทยเราโดยได้เทียบกันระหว่างจุดตบกับจุดบล็อกของสาวไทยครับสิบสี่รายชื่อของสาวไทยเราประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ประกอบไปด้วย outside hitter เนี่ยหรือว่าตัวตบหัวเสาก็มีอัชราพรคงยศชัชชุอรโมกศรีวริศราศรีทานเลิศศศิภาพรจันทวิสูตรและก็ยูฟ่าดลพรพอมองหัวเสาแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าตัวจริงผมก็ยังคิดว่าอัชราพรกับชัชชุอรเนี่ยยังเป็นกำลังหลักสำคัญที่ต้องเป็นตัวจริงนะครับถ้าเกิดว่าโค้ชจะปรับเปลี่ยนเนี่ยผมก็ยังมองไม่เห็นนะว่าจะมีผู้เล่นคนไหนที่พอจะสู้กับแนวรับหรือว่าบล็อกหน้าเน็ตโปแลนด์ที่สูงๆได้ถ้าจะเอาสู้จริงๆผมว่าน้องยูฟ่าเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับพอเล่นในลีกญี่ปุ่นมาแล้วส่วนตำแหน่งบีหลังครับก็มีพิมพิชาโกกรามคู่กับธนชาสุขสดไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับเจอกับผู้เล่นยุโรปมาแล้วทั้งคู่และก็ตำแหน่งบอลเร็วของเราเนี่ยมีทัดดาวหัตถยาวิมลรัตน์ลิเบโรก็มีปียนุชแป้นน้อยจิดาภานาหัวหนองตัวเซตก็มีพรพรรณเกิดปราดกับณัฐฐานิชานะครับที่เป็นตัวเซตคู่ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงจุดตบจุดบล็อกกันหน่อยนะครับกับสาวไทยเรานะไล่มาตั้งแต่อัชราพรคงยศเลยครับที่มีจุดตบเนี่ยสามศูนย์แปดเซนติเมตรจุดบล็อกสองเก้าห้าเซนติเมตรครับหรือว่าชัชชุอรโมกศรีที่มีจุดตบเนี่ยสามศูนย์สองเซนติเมตรหรือว่าจุดบล็อกเนี่ยสองเก้าแปดเซนติเมตรส่วนวริศราศรีทาเลิศหัวเสาของเราอีกคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งนะครับก็มีจุดตบอยู่ที่สองเก้าหกเซนติเมตรกับสองแปดศูนย์เซนติเมตรหรือว่าศศิภาพรจันทวิสูตรครับมีจุดตบเนี่ยสองแปดสามเซนติเมตรกับสองเจ็ดสามเซนติเมตรรวมไปถึงน้องยูฟ่าดลพรครับจุดตบสามร้อยเซนติเมตรจุดบล็อกเนี่ยสองเก้าสองเซนติเมตรส่วนพิมพิชยาก๊กรัมนะครับมีจุดตบอยู่ที่สามหนึ่งศูนย์เซนติเมตรเยอะที่สุดในทีมและก็มีจุดบล็อกเนี่ยสามศูนย์สามเซนติเมตรซึ่งยังรวมถึงธนชาสุขสดครับจุดตบเนี่ยสองแปดแปดจุดบล็อกสองเจ็ดห้าหรือว่าทัดดาวนึกแจ้งครับจุดตบสามหนึ่งศูนย์จุดบล็อกเนี่ยสามศูนย์ห้ารวมไปถึงหัตถยาบรรจงสุขจุดตบเนี่ยสองเก้าสองจุดบล็อกสองแปดสองวิมลรัตน์ธนพันธ์ครับจุดตบสองแปดเก้าจุดบล็อกเนี่ยสองแปดสามส่วนปิยนุชแป้นน้อยนะครับมีจุดตบอยู่ที่สองเจ็ดเจ็ดจุดบล็อกเนี่ยสองหกห้าและก็จิดาภานาหัวหนองจุดตบเนี่ยสองสี่แปดจุดบล็อกสองสี่หนึ่งก็เป็นตำแหน่งลิโบโรนะครับจุดตบกับจุดบล็อกอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นซึ่งนี่ก็คือสถิติทั้งหมดของสาวไทยเราทั้งในเรื่องของเกมรุกและก็เกมรับ ส่วนฟากฝั่งของโปแลนด์เองครับก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มหลายคนเลยถึงแม้ว่าจะขาดสี่ตัวหลักก็ตามแต่ว่ายังมีมักดาลีนาสตีเซียกอีกนะครับตำแหน่ง บี หลังเนี่ยที่สูงสองร้อยสามเซนติเมตรและก็มีจุดตบสามร้อยสิบสองเซนติเมตรจุดบล็อกเนี่ยสองร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรเหนือกว่าไทยเราชัดเจนยากที่จะเอาอยู่จริงๆนะครับหรืออีกคนหนึ่งบอลเร็วที่ร่างโยงนะครับอย่างอักนีเยสกาคอเนลุกที่จุดตบเนี่ยสองร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรจุดบล็อกสามร้อยเก้าเซนติเมตรดูครับดูดู <laughs> จุดตบของเราสูงที่สุดนะเป็นพิมพิชยากกรำแล้วจุดบล็อกสูงที่สุดของคอเนลุกเนี่ยสามศูนย์เก้านะครับคือบล็อกพิมพิชยาได้สบายๆเลยแล้วก็บล็อกผู้เล่นไทยของเราได้ทุกคนหรือว่ายังมีอีกคนนึงครับก็เป็นลูคาซิกที่มีจุดตบเนี่ยสามหนึ่งสี่จุดบล็อกสามศูนย์หนึ่งโดยส่วนตัวผมเองไม่อยากไล่เรียงมานะกับสถิติแบบนี้เพราะว่าแน่นอนโปแลนด์เขาเหนือกว่าเราแน่นอนเพราะว่าส่วนสูงแต่ละคนเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเมตรหรือว่าหนึ่งแปดศูนย์อัพกันทุกคนทั้งนั้นแล้วจุดตบเนี่ยมากกว่าสามหนึ่งศูนย์กันเยอะมากและก็จุดบล็อกมากกว่าสามร้อยเซนติเมตรเยอะมากก็คือสามเมตรโอ้โหใครจะกระโดดบล็อกกระโดดตบได้สามเมตรได้ทุกแต้มเลยครับงานนี้บอลเร็วต้องมาแล้ววิธีการเล่นหลากหลายของเราก็ต้องมาด้วยส่วนสูงเฉลี่ยของผู้เล่นโปแลนด์อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรขณะที่ไทยเองครับส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรห่างกันมากถึงแปดเซนติเมตรนะครับเรียกว่าจุดนี้แหละคือจุดอ่อนที่สำคัญเลยเพราะว่าเกมการบล็อกและก็ลูกตบเหนือบล็อกของโปแลนด์มักที่จะสร้างความกดดันให้กับไทยของเราได้อยู่ตลอดเวลาทุกเกมที่เจอกันเลยแต่โดยส่วนตัวผมเองก็เชื่อว่าโค้ชอ๊อตจะขยับแท็กติกพอสมควรเลยนะครับจากที่เราได้เห็นได้ดูเนี่ยในการซ้อมสนามจริงโค้ชอ๊อตก็มีการติวเข้มพรพรรณกับหัตถยาบรุงสุขนะครับที่อาจจะเป็นไม้ตายสำคัญก็ได้ที่แน่ๆเนี่ยเราสับขาหลอกไปแล้วรอบหนึ่งที่ชัชชุอรจะมีอาการบาดเจ็บนะครับตอนนั้นจีนเนี่ยก็กังวลหรือว่าเวียดนามเนี่ยก็ดีใจสุดท้ายแล้วชัชชุอรไม่บาดเจ็บนี่คือการสับขาหลอกที่แท้จริงครับแล้วการอุ่นเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีผลการแข่งขันไม่ได้มีสกอร์การแข่งขันออกมาเลยงานนี้โปแลนด์จะมีการสเกาเรายังไงกันบ้างเนี่ยอันนี้ก็ต้องตามกันดูครับแต่ที่แน่ๆเราสเกาโปแลนด์มาเกือบทุกแมตช์ที่เคยเจอกันและก็แมตช์ล่าสุดที่พวกเขาแข่งขันกระชับมิตรด้วยยังไงก็รอชมรอเชียร์รอติดตามกันได้นะครับสาวไทยเราจะเจอกับโปแลนด์กับเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกเกมแรกวันที่สี่มิถุนายนหรือว่าวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยส่วนช่องทางการรับชมนะครับก็ต้องไปรับชมผ่านทางวอลเลย์บอลเวิลด์ที่เขาเก็บชาติไทยเราเนี่ยแพงกว่าทุกชาติเลยก็ว่าได้ให้กำลังใจสาวไทยเชียร์สาวไทยไปด้วยกันนะครับหลังจากนี้ก็จะมีคลิปบรรยากาศการซ้อมคลิปการให้สัมภาษณ์ของอัจฉราพรคงยศกัปตันทีม
ที่ดีมากค่ะที่เรามีโอกาสได้มาล่วงหน้าก่อนประมาณ สามสี่ วันค่ะ อย่างน้อยเราได้มาปรับสภาพอากาศค่ะ เพราะว่าที่จีนอากาศค่อนข้างแห้งทำให้เรากระหายน้ำแบบค่อนข้างหนักเลยค่ะ จะมีปัญหาปัญหาหลักเลยก็คือ เราจะหิวน้ำบ่อย แล้วพอเรามีโอกาสได้ปรับตัวมันทำให้เราแบบรู้ว่าเราต้องทำยังไงกับสถานการณ์นั้นๆค่ะ ก็ทุกคนหนูมองว่าทุกคนพร้อมที่จะ ที่จะมาแข่งในแมตช์นี้มากๆค่ะ เพราะว่าทุกคนมันเป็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 นเขาเรียกว่าเป็น รายการแรกของน้องน้องๆหลายๆคนที่เขามีโอกาสได้ติดในรายการ วี เอ็น แอล อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยจะมีความตื่นเต้นมีความกระหายแล้วก็มีความอยากเล่นมากๆค่ะ
แล้วพี่ๆล่ะครับพี่ๆเป็นยังไงบ้างให้กำลังใจน้อง
พี่ๆก็ต้องคอย support น้องๆให้มากค่ะเพราะเราเข้าใจว่าในสถานการณ์ที่อะไรมันใหม่ไปหมดมันก็จะเกิดความ วิตกกังวลได้เราก็ต้องคอย support แล้วก็ช่วยช่วยช่วยกันช่วยช่วยจูงกันไปช่วยช่วยดึงกันไปในสถานการณ์นั้นๆค่ะ
กับเมื่อกี้
ใช่ค่ะถือเป็นเรื่องที่ดีที่เราปีนี้ถือว่าไม่มีอาการบาดเจ็บที่หนักทุกคนค่อนข้างที่จะรักษาสภาพร่างกายตัวเองได้ดีค่ะก็มองเป็นว่าหนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
ก็พร้อมที่จะสู้พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากอ้อนหน่อยกำลังใจปีนี้อาจจะต้องเชียร์ผ่านออนไลน์อะไรต่างๆ
ค่ะปีนี้ก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีนะคะก็ยังขอขอบคุณทุกคนค่ะที่พยายามหาช่องทางในการดูในการเชียร์ในการรับชมค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเรากันเยอะๆนะคะพวกเราจะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ก็ค่อนข้างจะดีนะครับก็ทุกคนก็ค่อนข้างพอใจ นะโดยเฉพาะนักกีฬานะครับแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนก็เราก็ได้วางแผน ว่าการฝึกซ้อมเราจะฝึกซ้อมรูปแบบไหนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเวลาที่ใช้ในสนามจริงก็จำกัดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งทุกคนก็ตั้งใจนะครับเรื่องของเอ่อการควบคุมบอลการเสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วก็เครื่องเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีมนะครับที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะทุกคนก็ทำได้ดีมากก็ชื่นชมทุกคนนะแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขนะพร้อมที่จะแข่งขันนะครับ
ค่ะเพราะถ้าพอจะเกริ่นถึงผู้เล่นหรือว่า ในชุดที่จะเจอกับโปแลนด์ค่ะเพราะว่านัดนัดแต่ละนัดเราสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เราก็ใช้ผู้เล่นสิบสี่คนเดี๋ยวคืนนี้ครับเราก็พิจารณาส่งให้ให้รายชื่อให้นะครับก็สมาคมก็คงจะประกาศภายในคืนนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจนะทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆนะทำงานร่วมกันได้ดีมากรวมทั้งสตาฟโค้ชเมื่อวานนี้เราก็ทำเวิร์กช็อปกันนะครับเวิร์กช็อปเป็นกลุ่มๆทั้ง setter กลุ่มของ outside hitter กลุ่ม middle block เนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็มาสรุปทำงานร่วมกันซึ่งทุกคนก็ ทำได้ดีมากแล้วก็วันนี้การฝึกซ้อมก็เลยมีประสิทธิภาพนะเราก็คงจะทำอย่างนี้ให้มากขึ้นตอนนี้ก็ เรื่องสุขภาพทุกคนก็สุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็การ เจ็บป่วยไม่มีนะครับเราก็เป็นห่วงเรื่องของการรับประทานอาหารตอนนี้ต้องกินอาหารให้ให้เต็มที่นะพร้อมเตรียมพร้อมเพื่อการแข่งขันนะครับตอนนี้ก็เราก็ประสานกับทางสถานทูตทางสถานทูตไทยที่กรุงปักกิ่งนะครับก็ได้ให้ความกรุณาที่จะเตรียมอาหารไทยมาให้พวกเราก็คงได้ทานมื้อเที่ยงกันก่อนไปแข่งนะครับตอนนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะ สู้ศึกกันเต็มที่ในวันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะเกมที่เราเคย
ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับถ้าซึ่งส่วนใหญ่การปรับเปลี่ยนกติกาก็เป็นในรูปแบบที่ดีนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยรู้สึกว่ามีความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นนะทั้ง challenge ก็ดีหรือแม้กระทั่งการขอเวลานอกเราไม่มี technical time out แล้วหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยน side เราจะเล่น สองเซตก่อนในฝั่งหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนไป ในเซตที่สามอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนใหญ่นักกีฬาส่วนใหญ่ก็ มีเขาเรียกว่าฝึกซ้อมมามีความเข้าใจในระบบเป็นอย่างดีในเรื่องของกติกาในการเล่นว่าการเสิร์ฟนักกีฬาจะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งมีอะไรเนี่ยก็ทำให้เกมการแข่งขันดีขึ้นหรือแม้กระทั่งการทำ challenge ในระหว่างบอลแรลลี่หรือในระหว่าง challenge ในระหว่างที่เล่นกันเนี่ยมันไม่มีแล้วมันก็ทำให้เกมดูสนุกแล้วก็สุดท้ายก็จะมาเช้น challenge กันในใน point ไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นการ preview สาวไทยเรากับสถิติทั้งหมด และก็รูปเกมที่จะเกิดขึ้นบอกเลยว่ามัน ห้า ดาวแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเกิดสาวไทยเราชนะเนี่ยสามต่อสองเซตต้องมี หรือว่าถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยสามต่อหนึ่งเซตก็ไม่เสียหาย สู้เท่าที่สู้ได้นะครับ แต่ว่าสู้สุดใจไว้ก่อน นี่คือพลังของสาวไทยเรา ก็รอชมรอติดตามกันนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย